นะครับโหมดสุดท้ายนะครับจะเป็นโหมด Echo นั่นเองนะครับผมเพื่อให้คลิปวิดีโอของเรานะครับดูน่าสนใจน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็กดเร็วๆนะครับ3ครั้งไปที่ปุ่ม power นะครับผมเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเสียง Echo นะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมด Echo แล้วนะครับ ตอนนี้เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นะครับ ก็เป็นเสียง Echo จากไมโครโฟนตัวนี้นะครับผมโดยไม่ได้มีการปรุงแต่งเสียงเอฟเฟกต์เสียงนะครับ เป็นการปรับเสียงของไมโครโฟนตัวนี้นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์เสียงของไมโครโฟนตัวนี้นะครับผมซึ่งก็จะพิเศษขึ้นมาทำให้คลิปวิดีโอของเรานะครับน่าฟังน่าตื่นเต้นน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและถ้าหากว่าต้องการกลับสู่โหมดปกตินะครับ เราก็กดไป 3 ครั้งนะครับ ก็จะกลับเข้าสู่โหมดปกติของไมโครโฟนแบบนี้
และในกรณีที่เรากำลังถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่ากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ แล้วแบตเตอรี่เหลือน้อยนะครับ เราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ไปได้ด้วยนะครับ โดยนำสายชาร์จแบตนะครับมาเสียบที่ช่องนี้ได้เลยนะครับผมเสียบเข้าไปปึ๊บ ชาร์จแบตเตอรี่แล้วนะครับ